โอเคครับเพื่อนๆกันขอกราบสวัสดีเช่นเคยด้วยกันวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอสิ่งนี้นะครับผมเป็นหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันที่ 9 ตุลาคม 2565 นั่นเองราคา 10 บาทผมนึกขึ้นได้ว่าน้องโมเนี่ยถูกวางจำหน่ายแล้วหมายถึงว่ามีบทสัมภาษณ์น้องโมอยู่ในหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันที่ 9 ตุลาคม 65 นี้ ผมก็ได้ไปซื้อป้าร้านเดิมที่ผมเคยซื้อของฉบับน้องเหมยนะครับ Daily News เหมือนกัน ก็เลยได้มาเป็นฉบับสุดท้ายที่อยู่ในร้านด้วยนะผมบอกป้าผมอยากได้เดลินิวส์ฉบับวันที่ 9 มีอะไรบางอย่างที่ผมอยากได้ในหนังสือพิมพ์ป้าก็เลยเดินหา ผมก็ลุ้นอยู่ว่าป้าจะมีหรือเปล่ามีแต่ฉบับเขาเรียกว่าปัจจุบัน ไทยรัฐกันแล้วนู่นนี่นั่น มาเจอเดลินิวส์ฉบับนู่นนี่นั่น มีอยู่ฉบับหนึ่งป้างัดขึ้นมานี่ใช่ไหมผมก็บอกป้าผมขอดูหน่อย ตะแคงซ้ายตะแคงขวาผมอยากได้อะไรบางอย่างที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ ผมพลิกไปพลิกมาปุ๊บ มาเจอน้องโมผมบอกเลยบอกว่าเจอแล้วครับป้าโอเคเลยนะครับไม่ต้องมองหาอะไรให้ไกลอีกแล้ว เนื่องจาก หน้าของ ตัวหนังสือพิมพ์เนี่ยพลิกไปพลิกมาก็จะรู้เลยว่าน้องโมมีในฉบับหรือเปล่าก็เจอรูปปุ๊บผมเลยไม่ต้องถามอะไรป้าอีกเลยจ่ายตังไป10 บาทนะผม นี่คือบทสัมภาษณ์ที่เราจะมาอ่านกันในวันนี้ครับผมว่าน้องโมถูกสัมภาษณ์อะไรไปบ้างสำหรับดาวต่างมุม ตามนี้ โมบายพิมรพัฒน์ ไอดอลนักล่าฝัน ผู้รักในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตอ่ะบอกอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ใครที่ดูคลิปอยู่ยังไปหาซื้อทันร้านหนังสือพิมพ์ร้านป้าแถวบ้านร้านป้าแถวหน้าซอยเซเว่นอีเลฟเว่นบางสาขาหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านต่างๆนานาที่เพื่อนๆเคยเห็นลองไปถามเขาดูเดลินิวส์ฉบับวันที่ 9 ตุลาวันอาทิตย์นะครับตามนี้นะยังทันอยู่นะวันนี้ใครที่ดูคลิปอยู่นะครับผมอัพคลิปวันนี้และซื้อวันนี้เลยโอเค หน้าที่ 14 นะครับหน้าที่ 14 โอเคเปิดเลยแล้วกันเพราะว่า หนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครซื้อใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ซื้อหนังสือพิมพ์นะแต่ผมเห็นมีน้องโมผมก็อยากจะเก็บเราจะมาอ่านบทสัมภาษณ์น้องโมกันเนาะวันนี้ นี่ไงเจอแล้วโอ้โห นี่คือ Colorful World นะครับเพื่อนๆ Colorful World โลกสีสวยดาวต่างมุมน้องโมสวยๆน่ารักแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างนี้เลยนะครับ โมบายพิมรพัฒน์พดุงวัฒนาโชติโมบาย BNK48 ไอดอลนักล่าฝันผู้รักในกีฬาเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ดูรูปให้ครบก่อนแล้วกันแล้วค่อยอ่านกันแล้วกัน นี่เพื่อนๆน่ารักน่ารักหลายๆคนที่เห็นก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับผมที่เขาเอาลง เดลินิวส์ที่ตามพวก Facebook อะไรต่างๆนะ น่ารักนี่หวานหวาน ชุด center ของเขาครับรูปเล็กๆตรงนี้ด้วย เห็นไหมเห็นไหม นี่ โอเคมาอ่านกันดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนๆนะโอเคนะ ข้างบนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมพยายามจะอ่านแบบ ที่เข้าใจง่ายแล้วกัน ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป คือเนื้อหาท่อนหนึ่งในเพลง Believer Single ลำดับที่ 12 ของวงไอดอลเบอร์ 1 ของไทยอย่าง BNK48 คือประโยชน์ที่ สามารถ จำกัดความ ถึงแขกรับเชิญคนพิเศษของเราอย่างโมบายพิมรพัฒน์พดุงวัฒนาโชคนะครับ ที่ใช้ความอดทนและความ สามารถจนสามารถไต่เต้าจาก member ระดับ Undergirl จนก้าวขึ้นมายืนในตำแหน่ง center ในเพลงระดับตำนานอย่างคุกกี้เสี่ยงทายได้เป็นอย่างดี ขออนุญาตใช้ปากกาในการจี้แล้วกันเนาะวันนี้เราจะมาคุยกับโมบาย ถึงชีวิตในแง่มุมต่างๆรวมถึงกีฬาโปรดของเธออย่างเซิร์ฟสเก็ตวิธีดูแลตัวเองรวมถึงความฝัน ในเส้นทางที่เราคอยอยู่เบื้องหน้ากันนะครับ ผมขออนุญาตพากย์เรียนเหมือนเดิมเหมือนที่เคยอ่านฉบับที่แล้วพากย์เป็นพิธีกรแล้วก็พากย์เป็นน้องด้วยสวัสดีครับน้องโมบายแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ โมบาย BNK48 ตอนนี้อายุ 20 โมบายเป็นคนร่าเริงมากๆ ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจและมีงานอดิเรกเยอะมากอาทิ เช่นไปเที่ยวถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์ม วาดรูปก็ชอบที่สุด ชอบช้อปปิ้งมากเลยค่ะ
น้องโมพูดด้วยและพร้อมกับเสียงหัวเราะตามมา โมบายครับเริ่มต้นจากการเป็น Undergirl และค่อยๆเอ้า เดี๋ยวมันหายไปไหนอยู่ข้างล่าง มันต้องต่อจากข้างล่างโอเค มันต้องอ่านแบบนี้เพื่อนๆรอบนี้คือต้องอ่านลงก่อน อ่านลงมาอย่างนี้อ่านลงมาอ่านลงมาแล้วค่อยๆขึ้นตรงนี้โอเคนะครับมันไม่ได้อ่านแค่นี้แล้วมาต่อตรงนี้ มันอ่านลงไปเลยนะครับผมอ่านลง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 สุดปุ๊บแล้วขึ้นข้างบนนะครับถ้าใครไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยแบบนี้เลยนะอ่านลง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  สุดปุ๊บขึ้นนี่นะครับแล้วลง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 แล้วก็สุดที่ขึ้นลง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 แบบนี้โอเคต่อนะ โมบอยครับเฮ้ยไม่ใช่โมบอย โมบายครับเริ่มต้นจากการเป็น undergirl และค่อยๆพัฒนาขึ้นมาจนได้ยืนในตำแหน่ง center ซิงเกิลหลักเป็นครั้งที่ 3 แล้ว จุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ถือว่ามาไกลเกินที่คาดหวังเอาไว้มากไหมครับโม
ต้องบอกว่ามาไกลจากที่คาดหวังเอาไว้มากๆค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นสมาชิก BNK มา 6 ปีแล้วนะจ๊ะ ช่วงแรกเรายังเป็นเด็กไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร แล้วจะทำนั่นทำนี่ได้ไหม เรา จากนั้นเราก็ค่อยๆเติบโตและเรียนรู้จากความผิดพลาดต่อมา เราก็พัฒนาขึ้นและเมื่อติดเซมบัสึ เราจึงเริ่มมีเป้าหมายอย่างจะเป็น center บ้าง พอได้เป็น center ก็รู้สึกดีใจ มากๆที่ตัวเองอดทนและพยายามจนถึงทุกวันนี้ค่ะคุณพี่ค่ะ
โอเคครับ พูดถึงซิงเกิลใหม่อย่าง Believer กันหน่อย เพลงนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างและมีเนื้อหาอย่างไรบ้างครับน้องโมแล้วก็ผมก็ต้องอ่านข้างบนนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ
ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือเพลงที่มาจาก General Election ของ BNK ค่ะซึ่งแฟนคลับจะเป็นผู้โหวตว่าใครจะติดเซมบัตสึบ้างและใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่ แถมเพลงนี้ยังเป็น Original Song ของเพลงที่ 2 ของพวกเราด้วย โดยมีรุ่นพี่จากวง AKB48 ของญี่ปุ่นอย่างโอคาตะนานะเป็นคนแต่งเนื้อร้อง และมูรยามะ ยุยริเป็นคนออกแบบท่าเต้นค่ะคุณพี่เน่งส่วนเนื้อหาก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ตามความฝันซึ่งต้องใช้ความอดทนและความพยายามถึงจะได้มา นอกจากนี้ยังเป็นการขอบคุณแฟนคลับ และทุกคนที่รักเราซึ่งคอยอยู่เคียงข้างเราด้วยค่ะคุณพี่เน่ง
โอ้ขอบคุณมากครับน้องโมครับผม เดี๋ยวพี่เน่งอ่านต่อก่อนนะครับพี่เน่งงงด้านอยู่แป๊บหนึ่ง มาครับต่อไปครับเพื่อนๆฮะอ่านจากข้างล่างนะครับเมื่อกี้หมดตรงบนละ มาตรงนี้ละ โอเคครับผมจะได้ง่ายดิ ขออนุญาตพับน้องนิดนึงฮะหนังสือพิมพ์มันยาวนิดนึงเพื่อนๆต่อครับเพื่อนๆฮะ น้องโมบายครับซิงเกิลนี้ต้องเดินทางไปถ่าย MV ถึงประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ มีประสบการณ์อะไรบ้างที่น่าประทับใจบ้างครับน้องโมจ๋า
ค่ะคุณพี่หนึ่งจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้เราไม่ได้เดินทางไปทำงานที่ญี่ปุ่นนานมากเมื่อมีโอกาสได้กลับไปอีกครั้งก็ทำให้รู้สึกคิดถึงวันเก่าๆที่พวกเราเคย เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขถูกต้องแล้ว กับพวกเรามาก่อนหน้านี้ที่ไปญี่ปุ่นกันบ่อย ซึ่งครั้งนี้การเดินทางไปทำงานที่ญี่ปุ่นก็ยัง เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะพี่เน่งค่ะ
โอเคครับน้องโมครับขอบคุณสำหรับคำถามคำตอบติ๊กติ๊กโป๊ะต่อครับผม อย่างที่ทราบกันครับว่าโมบายได้อันดับหนึ่งจากงาน General Election ครั้งที่ 3 ของ BNK นะครับจนทำให้ได้ยืนตำแหน่ง center ของเพลง Believer ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับที่ส่งเรามาจนถึงจุดสุดยอดจุดสูงสุดนี้ไหมครับ
โอเคค่ะพี่หนึ่ง อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากค่ะที่ส่งหนูมาได้ไกลขนาดนี้โมบายไม่ได้คาดหวังไว้เหมือนกันว่าเราจะได้อันดับหนึ่งไม่อยากคาดหวังเพราะกลัวจะเสียใจ และสุดท้ายทุกคนก็ยังมอบตำแหน่ง center มาให้น้องโม โมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีสุดๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ นอกจาก เรื่องงานเลือกตั้งแล้วโมบายยังอยากขอบคุณแฟนคลับที่ เลือกจะรักเราและติดตามเรา ไม่เหมือน อะไรนะ เราไม่คิดเหมือนกันว่าทุกคนจะรักเราได้มากขนาดนี้โมบายอยากตอบแทนทุกคนด้วยการทำงานหนักและอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะคุณพี่เน่ง
โอเคครับขอบคุณน้องโมบายด้วยนะครับที่ตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ ต่อกันเลยแล้วกันนะครับ โมบาย ถือว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางของการเป็นไอดอลหรือยังครับแต่สำหรับพี่เหน่งโมบายถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากแล้วนะครับยังมีความฝันอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมครับน้องโมครับ
อ๋อโมบายชอบการร้องเพลงค่ะ ชอบมากที่สุดเลยความฝันของหนูคือการได้เป็นศิลปินเดี่ยวค่ะโมบายอยากมีเพลงที่เราเป็นคนแต่งเองหรือวางแนวคิดด้วยตัวเองอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงของเราและดื่มด่ำไปกับเนื้อหาของเพลงของเรารวมทั้ง ยังอยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองด้วยค่ะอยากโซโล่นั่นเองค่ะคุณพี่เน่งค่ะทำตามความฝันตรงนี้อยากทำให้ได้ค่ะ
โอ้น้องโมมีความฝันที่ไกลมากนะผม พี่เหน่งก็ขอสนับสนุนละกันนะครับขอให้เป็นศิลปินเดี่ยวที่มีคุณภาพและได้เพลงดีๆด้วยครับสาธุนะจ๊ะนะครับ ต่อครับเพื่อนๆนะนอกเหนือจากเรื่องงานเลือกตั้งแล้วโมบายยังอยากขอบคุณแฟนคลับที่เลือกนะครับผม อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า วงออกมา จากที่ผมอ่านเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับไม่มีอะไร ตรงนี้ปุ๊บอ่ะ พี่เหน่งขอถามต่อเลยนะครับ
ค่ะพี่เน่ง
ทราบมาว่าโมบายชอบเล่นกีฬาเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เริ่มหัดเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่และเคยได้แผลบ้างไหมครับ
อ๋อเริ่มแรกเลยโมบายจะเล่น longboard ก่อนค่ะก็คือจะเป็นสเก็ตบอร์ดแบบยาวๆที่คนเกาหลีเขาชอบเล่นกันก็เล่นอยู่พักหนึ่งค่ะซื้อมาตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนเป็นฝุ่นเกาะเต็มๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมอ่านต่อแล้วนะเพื่อนๆนะ ผมดูว่าผมพลาดอะไรเปล่าโอเค
ไปเที่ยวเกาหลีเพราะเห็นสาวๆที่นั่นเล่นแล้วน่ารักหัวเราะ แต่ไม่เคยได้แผลนะคะต่อมาเขาก็เริ่มฮิตเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันโมบายก็เลยไปซื้อมาเล่นบ้างค่ะ
โอเคครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับน้องโมบายครับ ขอถามต่อเลยนะครับพี่หนึ่งขอถามต่อ
ได้เลยค่ะ
อะไรคือเสน่ห์ของกีฬาเซิร์ฟสเก็ตครับน้องโม
อ๋อสำหรับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย ถูกสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบการเล่นเซิร์ฟในน้ำค่ะเนื่องจากทะเลไม่ได้มีคลื่นให้เล่นนะคะ ไม่ได้เล่นตลอดทั้งปีค่ะพี่เน่ง
ครับผม
ดังนั้นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตจึงเหมือนกับการได้ซ้อมเล่นบนบกค่ะ ดังนั้น เสน่ห์ของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็คือมันทำให้เราสามารถจะสนุกกับการเล่นเซิร์ฟได้แม้ไม่ได้ลงไปในทะเลที่มีคลื่นนะครับพี่หนึ่ง
ใช่ครับน้องโมนะครับผม พี่หนึ่งขอถามต่อเลยนะครับนอกจากเซิร์ฟสเก็ตแล้วโมบายยังเล่นกีฬาประเภทอื่นบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วนอกจากเซิร์ฟสเก็ต โมบายเป็นคนไม่เล่นกีฬาอะไรเลยครับพี่หนึ่ง ตอนเด็กๆเคยคิดจะว่ายน้ำแต่โดนครูดุก็เลยเลิกเล่นไปเลยอะเลิกเรียนไปด้วยนะคะ พอจะหันไปเล่นเทควันโด อะไรอย่างเงี้ยหนูก็
หนูก็ดันลำผิดจนโดนครูเซลจนเลิกเล่นไปเหมือนกัน <laughs> ไปทำอะไรโจ๊ะๆครึมๆให้อาจารย์ ไม่ยอมสอนต่อนะเพื่อนๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมแอบดูก่อนมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับก็เป็นชื่อน้องนะครับชื่อเล่น ฉายาตู้เพลงโมบิลโมดบิลเจ้าหญิงดิสนีย์สีลุงอะไรต่างๆเกิดวันที่9 กค นะครับผม งานอดิเรกแต่งคอสเพลย์นะดูแอนิเมชันร้องเพลงเต้นเล่นเซิร์ฟสเก็ตชอบสีชมพูนะครับอาหารที่ชอบคือสตรอเบอรี่นะครับผม การ์ตูนชอบมูมินนะครับผมโอเคช่องทางติดตามต่างๆโอเคนะครับน้องโมพี่เน่งขอถามต่อเลยนะครับ
โอเคค่ะคุณพี่หนึ่ง สายบท
ตึกตึกโปร เป็นไอดอล ต้องทำงานหนักจนมีเวลาพักผ่อนน้อยแต่โมบายก็ยังเป็นสาวที่มีผิวพรรณสดใสนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง
มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองบ้างพี่จะได้ไปบอกน้องโยครับเฮ้ยไม่ใช่พี่จะได้บอกน้องเหมยและน้องอื่นๆให้ทำตามครับจะได้มีผิวพรรณสวยแบบน้องโมครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง ช่วงแรกๆโมบายไม่ใช่คนผิวพรรณดีอะไรเลยค่ะ แต่จาก การที่เป็นคนชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นจะไปทำอ๋อถ้ามีเวลาโมบายก็จะไปทำสปาค่ะ ไปนวดตัวอะไรแบบนี้ส่วนเคล็ดลับถ้าจะให้แนะนำก็ทาครีมกันแดดเยอะๆเพราะแดดประเทศไทยร้อนมากเลยค่ะ
โอเคครับน้องโมสรุปแล้วน้องโมก็ไม่ได้บอกสูตรว่าใช้ครีมอะไรยี่ห้ออะไรนะผมเพราะว่าโฆษณาไม่เข้านะครับโฆษณาเข้าแล้วก็จะพูดได้ใช่ไหมครับ
โอ้พี่หนึ่งก็พูดตรงไปนะคะ
โอเคครับพี่หนึ่งขอถามต่อเลยนะครับน้องโม
ได้เลยค่ะ
ข้อนี้นะครับหนุ่มๆฝากถามมาครับน้องโมครับ
อุ้ยใครล่ะคะ
พี่หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้หรือว่าพี่หนึ่ง
โอ้ไม่ใช่ครับผม หนุ่มในสเปคของโมบายเป็นแบบไหนแบบพี่หนึ่งหรือเปล่าครับ
อู้พี่หนึ่งก็พูดไปนะคะ เห็นไปหาแพนเค้กอยู่
แพนเค้กแค่มาไฮทัชเฉยๆครับน้องโมไม่มีอะไรครับพี่หนึ่งรักโมโมเหมือนเดิม
แอบไปหาแพมแพมมาใช่ไหมคะ
ก็ต้องไฮทัชทุกคนให้ครบอะครับ เราเลือกไม่ได้พี่หนึ่งก็อยากจะไปจับแต่น้องโมอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะว่าต้องแบบกระเถิบไปกระเถิบไปมันต้องจับทุกคนครับน้องโมครับผมพี่หนึ่ง Is the best น้องโมอยู่แล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณพี่เหน่งมากเลยนะคะปลอมมากเลยค่ะ
ดิติโป๊ะต่อครับ เมื่อกี้พี่เหน่งขอทวนคำถามพี่เหน่งลืมไปแล้วนะ
โอ้โอเคเรามาจะคุยกันนะคะ
หนุ่มๆฝากถามมาน้องโม
ค่ะ
หนุ่มในสเปคของโมเป็นแบบพี่เหน่งหรือเปล่าหรือแบบไหนครับ
โอเคพี่เหน่งเดี๋ยวหนูจะตอบนะคะ โมบายเป็นคนไม่มีสเปคในใจเลยนะคะ และเคยตอบไปในรายการหนึ่งว่าได้หมดถ้าสดชื่น
หัวเราะ
แต่โมบายชอบคนมี passion นะขยันทำงานมีความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนพี่เหน่งนะคะชอบคนที่คุยกันแบบเรารู้เรื่องเลย
พี่เหน่งก็คุยแบบนี้เลยฮะไม่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็แบบ พยายามจะคุยให้รู้เรื่องเหมือนกันเลยนะครับ
เพราะหนูเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่องอะ เป็นคนดี
โอ้โหงั้นพี่เหน่งก็เข้าสเปคโมบายหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เหน่ง
ก็เดี๋ยวว่างๆค่อยคุยกันนะโมครับ <laughs> หยอกหยอกอ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วเพื่อนๆในหน้านี้นะครับผมมาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับผม
โอเคครับพี่เหน่ง
สุดท้ายช่วยฝากผลงานนะครับและช่องทางการติดตามหน่อยครับน้องโมครับ
โอเคครับพี่เหน่งสุดท้ายก็ขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราอย่าง Believer ด้วยค่ะซึ่งจะมีเพลงร้องที่เป็น เพลงของน้องเหมยสุดที่น่ารักของพี่เหน่งนะคะแล้วก็มีเพลงที่เป็น Make Noise ที่มีน้องปาเอยาที่พี่เหน่งบอกว่าเป็นเด็กฝึกงานใหม่ค่ะ ก็เพลงนั้นก็จะมี3เพลงชอบเธอมากกว่าเมื่อวานน้องเหมยแล้วก็ เพลง Make Noise ที่มีน้องปาเอยาเต้นอยู่ในเป็นเซมบัสสึนะคะ แล้วก็ฝากเพลง Believer ที่น้องโมคามิของพี่เหน่ง เป็น center ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นซิงเกิลที่12แล้วสำหรับใครที่ติดตามเดินตามความฝันอยากให้ลองฟังเพลงนี้ดูนะคะจะได้แรงบันดาลใจเยอะเลย โดยสามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งและสามารถขอเพลงตามวิทยุทุกคลื่นได้เลยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดตาม MV ทางช่องทาง YouTube BNK ด้วยนะคะ ฝาก IG Facebook Twitter TikTok ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณน้องโมบายที่มาให้เราได้สัมภาษณ์โอเคครับเพื่อนๆจบไปแล้วนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของโมบายนะครับกับ Daily News หน้า14ครับฉบับวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม2565นะครับผม ใครสนใจจะไปเก็บนะครับสะสมเอาไว้แบบผมเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ในวันนี้นะไปซื้อกันวันนี้น่าจะยังทันอยู่นะครับใครที่รักโมบายคามิโอชิหรือว่าเกคิหรือว่าอะไรที่ก็ตามที่ชอบน้องสามารถหาซื้อได้นะครับตอนนี้วันนี้น่าจะยังทันกันอยู่สำหรับร้านหนังสือพิมพ์ใกล้บ้านตามซอกซอยตามเซเว่นตามร้านหนังสืออะไรก็ว่าไปลองไปถามหาดูครับสำหรับ วันอาทิตย์ที่9ตุลานะครับฉบับวันนี้เลยนะ Daily News ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะครับ ใครชอบโมบายน้องเหมยน้องโยน้องอะไรต่างๆ เรามีไลฟ์กันเรื่อยๆ มี cast เกม มีเล่นเกม มีสดในสดน้องๆที่นี่ครับ เจอกันขอบคุณมากครับ ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ย่า